สวัสดีครับผมนะครับ อันนี้ผมจะมาให้ดูอีกคลิปหนึ่งนะครับ การที่เราจะเข้าร่วมวงเวียนนะครับ เพื่อเข้าร่วมวงเวียนเพื่อจะนะครับเป็นทางผ่านนะครับผมนะครับดูนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมจะมีรถเทรลเลอร์คันหนึ่งที่วิ่งเข้ามาแล้วนะครับ ผมต้องได้จอดนะครับ รถในวงเวียนต้องได้ไปก่อนนะครับ แต่เขาก็ชะลอเหมือนกันนะครับ แต่ผมก็เปิดไฟฉุกเฉินเพื่อให้เขาไปก่อนนะครับ เพราะว่าเขาเป็นรถอยู่ในวงเวียนนะครับ ผมนะครับเนี่ยนะครับ จำไว้นะครับว่ารถในวงเวียนต้องได้ไปก่อนเสมอนะครับ ฝั่งขวามือเราเนี่ยนะครับ ผมนะครับ มีคันหนึ่งมารถตู้ไม่ยอมนะครับ นี่กรณีอย่างนี้ถ้าเกิดการเฉี่ยวชนขึ้นมานะครับ ผมนะครับ ผิดนะครับนะครับ เลนซ้ายที่รถตู้จอดนี่ก็คือนะครับ ผมเป็นทางวิ่งไปอีกทางหนึ่งนะครับ วงเวียนเข้าได้ช่องเดียวนะครับ ผมช่องขวามือที่ผมเข้าเนี่ยนะครับ ผมนะครับ ใจเย็นๆนะครับ ถ้าเข้าวงเวียนรถในรถในวงเวียนต้องได้ไปก่อนเสมอนะครับ ผมนะครับ นี่นะครับ ผมเพื่อขึ้นทางหลักนะครับ ผมผ่านวงเวียน